สวัสดีครับ ผมเอกนะครับผม พบกับที่ดินปราจีนบุรีถูกสวยดีต้องที่นี่นะครับ วันนี้พามาดูแปลงที่สวนนะครับผม จะเห็นว่าแปลงนี้เป็นที่สวนขนุนนะครับ ขนุนมีมากมายนะครับ แล้วก็มีไม้อื่นด้วยนะครับ อันนี้เราอยู่หน้าสวนก็จะมีไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีประปานะครับ เยื้องๆกันก็เป็นสวนขนุนเหมือนกันนะครับผม ห่างจากถนนลาดยางอยู่สามร้อยเมตรนะครับ มีน้ำมีไฟพร้อมนะครับผม อ่าฮะ ตรงนี้เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่นะครับ ยี่สิบไร่หรือยี่สิบเอ็ดไร่เนี่ยมันยี่สิบไร่กว่าๆนะครับ ออยู่ตำบลวังดาลครับ เพียงไร่ละ สองแสน บาทเท่านั้นนะครับผม ครับ ก็จะเห็นนะครับภายในสวนนี่ ขนุนนี่งามๆเลยนะครับผม อ่าฮะเลยไปก็จะเป็นบ้านคนนะครับ อยู่ห่างแค่นี้เองครับผม อยู่ประมาณสักร้อยเมตรนะครับผมหน้าหลังนะครับ อยู่รัศมีประมาณประมาณนั้นนะครับ ครับผม อ่าฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวซูมให้เห็นบ้านคนก็ลำบากหน่อยนะครับ เพราะเขาแอบนิดนึงบ้านเขานะครับ แต่ขับมานี่ซอยนี่ทะลุได้นะครับ ถนนเป็นลูกรังนะครับผม ลูกรังก็สภาพถือว่าใช้ได้นะครับผม ครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้ามาดูด้านในสวนกันนะครับ ผมขออนุญาตสวนเจ้าของเขาแล้วนะครับ ก็ซึ่งรู้จักกันนะครับผม ที่ขายก็เพราะว่า เออ เขา เออบ้านเขาไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับผม ซึ่ง ดูแลไกล อ่า อยู่ในเจ้าของที่นี่ก็อยู่ในอำเภอเมืองปราจีนนะครับ ก็จะเห็นว่าขนุนกำลังติดลูกเลยนะครับ ก็คือถ้าใครซื้อแปลงนี้ไปนี่ก็เดี๋ยวจะให้เจ้าของสวนนะครับเขาสอนวิธีการดูแลนะครับ ดูแลขนุนนะครับผม เนี่ยก็จะเห็นลูกโยเยะเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ เรื่อยๆเลยครับผม อันนี้เขาจะทำเป็นคางนะครับ ลาดลูกรังเข้าไปนะครับ ก็มีสะดงสะเดาด้วย มีมะพร้าวมะพร้าวนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราจะเห็นด้านล่างเนี่ยก็มีการล้อมรั้วแล้วนะครับผม ล้อมรั้วไว้บ้างแล้วนะ อย่างนั้นดีกว่านะ อ่าฮะ นี่ฮะ ขนุนนี่ลูกเยอะแยะเลยกำลังสวยเลยนะครับผม อ่าฮะ แล้วก็มีสระน้ำนะครับ มีสระน้ำเอาไว้ทำการเกษตรนะครับ ระบบน้ำก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม ระบบน้ำทำไว้เรียบร้อยนี่ฮะ น้ำการเกษตรมีพร้อมนะครับ ไฟฟ้าประปามีพร้อมนะครับ รั้วก็มีนะครับผมเนี่ยรั้วนะครับ ล้อมไว้นะครับ อ่าฮะ อ่า ขนุนกำลังติดลูกสวยๆเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะกำลังสวยๆเลย นี่ก็เป็นแล้วเราก็จะเห็นมีระบบน้ำสปริงเกอร์อย่างเงี้ยนะครับ ไร่ละสองแสนบาทเท่านั้นนะครับผม อ่าฮะ ก็มีอย่างอื่นปนด้วยนะครับก็มีมงพงมะพร้าวพยงพยุงนี่ก็มีนะครับเนี่ยครับพยุงต้นกำลังอยู่สักหน้าสี่หน้าห้านะฮะ นะครับผมหน้าห้าหน้าหกมีนะครับ นี่ครับไม้พยุง อ่า เราไม่ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่นะครับแค่มูลค่าต้นไม้นี่ก็คุ้มแล้วนะครับผม อ่าฮะ โอเคครับใครสนใจทักมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สอง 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ สองนะครับผมเอกครับผมแอดไลน์ตามเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ สองครับและทักทักมานะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอ่าที่แปลงนี้อยู่ที่ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่าข้างในก็จะมีโรงนะครับมีโรงแต่ผมรู้งี้เอารถเข้ามาดีกว่าเนาะเอาเข้ามา ง่ายกว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็จะมี คิดว่าจะถ่ายตอนสองให้นะครับผม อ่าเดี๋ยวดูลาดเราก่อนว่ากับรถกับลาสะดวกสบายไหมนะ อ่าฮะ โอเคพื้นที่กับรถกับลาสะดวกสบายนะครับ โอ้ขนุนสาวสวยๆเลยนะครับห้องน้ำห้องท่ามีนะครับห้องเก็บของมีนะครับ ครับผม บรรยากาศดีนะครับ โอ้ นี่เกินคาดนะครับเนี่ยเกินคาด เพราะเข็มขัดสั้นนะครับสวยมากเลยนะครับขนุนสาวสาวทั้งนั้นเลยลูกเต็มไปหมดนะครับไร่ละ สองแสนบาทนะครับสนใจทักมาครับผมไม่พลาดแปลงดีแปลงสวยนะครับกดติดตามนะครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามกันไว้สวัสดีครับ